สวัสดีครับผม ตอนนี้เราอยู่แถวถนน Saraphi ครับนี่ด้านหลังเอกลักษณ์ของ Saraphi จะเป็นต้นไม้ครับเป็นต้นยางนา มีร้านหนึ่งอยู่ด้านหน้าครับ The Extraction ครับผมอยู่ Saraphi ครับนี่ฮะบรรยากาศร้านคือเป็นแบบว่าบ้านเดิมเลย เป็นบรรยากาศร้านแบบบ้านชั้นเดียวครับติดกระจกและด้านในเป็นห้องแอร์ครับไปดูกันนะครับผมร้านก็จะเอาซองกาแฟเนี่ยครับมาแปะเต็มผนังเลยเอาเป็นอเมริกาโน่ดีกว่าพี่มีคั่วไหมครับ
ถ้าเป็นอเมริกาโน่จะมีเคนยาครับ มีน่านครับ
ลองเคนยาดีกว่าครับอเมริกาโน่เย็นตัวเคนยาไม่หวานนะพี่นะบรรยากาศร้านเท่มากครับ นี่ครับโซนหน้าบาร์แล้วก็ทางขวามืออีกหนึ่งห้องครับก็จะมีโซนนี่แบ่งโซนไว้เรียบร้อยครับร้านดีครับอันนี้ก็เพิ่งเคยมาเหมือนกันพอดี search เจอครับผมเป็นคั่วกลางครับตัวเคนยาที่พี่เขาแนะนำเลยเมื่อกี้นี้หอมนะ คือแบบว่า clean clean สะอาดสะอาดอย่างที่เขาบอกจริงนะคือแบบใสๆเลยกินง่ายดีไม่เปรี้ยวมีกลิ่นกาแฟปลายๆหอมครับอันนี้แก้วไปสองแล้วของวันกินตัวเบาๆบรรยากาศร้านโดยรวมดีนะร้านนี้ก็เพิ่ง search เจอครับบังเอิญเหมือนกันพอดีลอง search ดูปุ๊บเห็นบรรยากาศด้วยการแต่งร้าน character คือแบบโอเคเลยพอเข้ามาไม่ผิดหวังครับดีมากครับผมจอดรถง่ายครับก็คือหาริมถนนได้เลยแถวนี้ Saraphi รถไม่ค่อยเยอะมากร้านสวยบรรยากาศดีมากครับผมเหมือนนั่งกินอยู่ในบ้านโอเคครับไงฝากช่องนะครับเต้ยชอบเที่ยวครับไปพบกันใหม่ครับบ๊ายบาย